<laughs> มองนกหรือคนสวยคนสวย คนสวยมองนกเหรอ คนสวยมองนกเหรอลูก มองนกเหรอ เห็นนก จะปีนไปได้ยังไงโอ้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  มองนกใหญ่เลย โอ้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  มองนกใหญ่เลย มองนกเหรอลูก ชามะลิ นี่ชานม ชามะลิชามะลิ ชามะลิ ชามะลิ มองนก มองนก ทำปากสั่นๆ <laughs> ตัวแค่นี้จะจับนกเหรอ ตัวนี้จับนกเหรอลูกฮะ ชามะลิ ตัวนี้จะจับนกเหรอ ไม่ต้องมา ตัวนี้จะจับนก อายเนอะ ชาโค ตัวนี้แหละ ตัวท่านี้จะจับนก <laughs> มองไปมุดใต้ท้องรถในชาขาวจมูกเปื้อนน้ำมันเช็ดไม่ออกเลย ว่าไงลูกชามะลิ ชามะลิ ชามะลิ นี่ชา ชาดำมิงกับชาขาว เห็นนก เห็นนกกระจอง จับได้เหรอแล้วหนูจับได้เหรอ ชามะลิ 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 จับได้เหรอ ชาขาว หมกมอมแมมเลย ไอ้ชาขาวนี่ชาขาว <laughs> ไปคุกใต้ท้องรถมา นี่ชานม ชาโค ชามะลิ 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 ลูกๆนี่ โอ้โห ไกลๆไม่เอาไม่เอา ไม่เอาเอาไกลๆเนี่ยไม่เอาปีนหลังคา ก็เก่ง ปีนหลังคาก็เก่งตัวแค่นี้ปีนได้แล้ว เอ๊ะจะเอ๊ะ เอ๊ะ คนสวย คนสวย คนสวยตาสองสีคนสวย คนสวยตาสองสีโอเคนะครับ คนสวยตาสองสี <laughs> คนสวยตาสองสี นี่น่ารักจังเลยคนสวยตาสองสี คนสวยตาสองสี โอเคครับปิดกันเนาะ นี่ ชาลามิงนี่ชาลามิง นี่คิมเบอรี่ ชาลามิง หืม หืม อืม ปิดก่อนนะครับ